วันนี้เนี่ยดอกเบี้ยขึ้น เงินเฟ้อมานะครับ geopolitics หนักกว่าเดิมอีกนะครับ สงครามก็แน่นอนนะครับ โอกาสที่จะเกิด recession โอกาสที่จะเกิดเศรษฐกิจถดถอยเนี่ยผมว่ามีสูงขึ้นมาก วันนี้ยุโรปเศรษฐกิจถดถอยแล้วล่ะนะครับ อเมริกาก็น่าจะปีหน้า เอเชียถ้าเกิดยุโรปอเมริกาถดถอยจริงๆ เอเชียผู้ส่งออกก็น่าจะตามมา เพราะฉะนั้นเนี่ยสุดท้ายแล้วเนี่ยมันจะเป็นโอกาสของ private equity นะครับ private equity ส่วนใหญ่เนี่ยผลตอบแทนที่ดีที่สุดของ private equity เนี่ยคือปีที่เกิด recession ปีที่เศรษฐกิจถดถอย หรือปีหลังจากนั้นติดต่อกันนะครับ เหตุผลหลักๆ คือ private equity สิ่งที่ดีที่สุดสำหรับ private equity คือระยะเวลา นักลงทุนส่วนใหญ่ในโลกนี้นะครับ วันนี้เนี่ยโฟกัสหรือ concentrate กับระยะเวลาที่สั้นๆ เราต้องการอะไรรวดเร็ว แต่ private equity เนี่ยมันต้องใช้ระยะเวลา คุณเก็บของก็ต้องเก็บของที่ถูกขายที่แพงถูกไหมครับ ของที่ถูกมันเกิดขึ้นช่วงไหน ก็เกิดช่วง crisis เนี่ย ผมเชื่อว่าถ้าเราย้อนกลับไปถึงปี 97 เราก็จะเห็นว่าช่วงนั้น Lehman Brothers เก็บของบ้านเราไปเยอะนะครับ แล้วก็ทยอยขายหลัง crisis ตอนที่ช่วงเศรษฐกิจบูม ก็ทำเงินไปค่อนข้างเยอะเลยทีเดียว อาการเดียวกันครับ private equity จะได้ return สูงๆ ก็ระยะเวลานี่แหละ แล้วการเก็บของก็ต้องเป็นช่วงที่มันเกิด crisis ขึ้นมานะครับ ทีนี้พอพูดถึง private equity ผมว่าเป็นภาพที่กว้างมากเลยนะครับ บริษัทส่วนใหญ่ของลูกค้าของ KBank Private Banking นี่ก็อยู่นอกตลาด แล้วผมเชื่อว่าบริษัทเหล่านั้นก็คือ private equity นั่นแหละ private equity จริงๆ จะตอบคำถามแบบกำปั้นทุบดินว่า private equity คืออะไรก็คือบริษัทที่ยังไม่อยู่ในตลาด มันคือสิ่งที่อยู่นอกตลาด ทีนี้คำถามที่ตามมาที่ผมมักจะได้รับก็คือ แล้วมันคือสตาร์ทอัพหรือเปล่า สตาร์ทอัพเป็นหนึ่ง part เล็กๆ ของ private equity อะไรที่อยู่นอกตลาดผมถือว่าเป็น private equity ทั้งหมดนะครับ สตาร์ทอัพก็เป็น private equity แต่หลังจากสตาร์ทอัพคุณทำอะไรก็ระดมทุนจากครอบครัวใช่ไหมฮะ แล้วก็อาจจะเพื่อนฝูงมีไอเดียขึ้น เอาไอเดียนั้นไปทำให้มันเกิดขึ้นจริงนะครับ แล้วก็เริ่มขายของนะครับ ก็จะมีรายรับเกิดขึ้นกับบริษัท รายรับเกิดขึ้นกับบริษัทเสร็จแล้วจะทำยังไงล่ะ ก็ขยายไอเดียนั้นนะครับ ผมมักจะใช้ตัวอย่างของ After You เจอชิบูย่าโทสแล้วก็ใครได้ไปกิน After You ในช่วงต้นๆ ก็จะเห็นว่าตรงข้างหน้าร้านตรงทองหล่อฮะก็จะมีไลน์คนเริ่มต่อแถว เรารู้แล้วของขายได้ ของขายได้แล้วทำไงต่อ ขยาย ขยายสาขา ตามมาจาก Venture Capital คือช่วงต้นก็คือ Growth Capital นะคือการขยายสาขาขยายการผลิต ขยายกำลังการผลิตนะครับ เพราะฉะนั้น growth capital เป็นส่วนที่2นะครับ ใน พอผ่านไประยะหนึ่งบริษัทอาจจะใหญ่โตขึ้นเรื่อยๆทำยังไงดี market share เป็น อันดับใหญ่แล้ว อันดับที่ 3 ส่วนใหญ่ก็จะเจอซื้อคู่แข่ง ซื้อคู่แข่ง ซื้อซัพพลายเออร์ข้างบน ซื้อ distributor ข้างล่าง นะครับ ก็จะเห็นว่ามันจะมีอาการของการ consolidate การทำให้บริษัทใหญ่ขึ้น นะครับ แล้วในที่สุดบางบริษัทก็จะ fail บางบริษัทก็จะ มีเรื่องกู้หนี้ยืมสินเกินเหตุหรือว่าประสบปัญหาทางด้านการเงิน เพราะฉะนั้นก็จะมีการที่จะจับบริษัทแยกชิ้นออกมานะครับ ผมที่ผมเล่าให้ฟังถึง 4 ขั้นตอนของบริษัทเนี่ยนะครับ ผมว่ามันทำกำไรได้ทั้งนั้นในทุกๆขั้น ในทุกๆส่วน แต่ว่าความเสี่ยงมันต่างกันมาก นะครับ อย่างหนึ่งที่กองที่เราทำตั้งแต่กองแรกกอง 2 กอง 3 และกองที่จะ ขายอยู่ช่วงนี้เนี่ยเป็นกองที่ 4 นะครับ อย่างหนึ่งที่เราไม่ทำคือสตาร์ทอัพ ผมว่ามันเสี่ยงไปสำหรับลูกค้า นะครับ แล้วก็ การกระจายความเสี่ยงเนี่ยถ้าทำสตาร์ทอัพผมว่าควรจะกระจายเป็น 500-600 บริษัท นะครับ มันอยู่กับความฝันเกินไปสำหรับลูกค้า private bank นะครับ สิ่งที่เราอยากจะได้คืออะไร เราอยากจะได้ตั้งแต่ ปลายปลายของ venture capital คือคุณมีของแล้วล่ะ คุณอาจจะยังไม่พร้อมที่จะกำไรวันนี้เพราะคุณขยาย ใส่เงินเข้าไปขยายขยาย แต่ว่า เราเห็นแล้วล่ะว่าของชิ้นนี้ขายได้ แล้วน่าจะกำไรเร็วๆนี้นะครับ เวลาบริษัทที่ยังไม่กำไร แต่เราเห็น potential แล้วมันเป็นกำไรเนี่ยราคามันจ้ำค่อนข้างเยอะนะครับ เพราะฉะนั้น late เราเรียกว่า late stage venture capital ช่วงปลายของ venture capital growth capital เนี่ยเป็นส่วนที่เราชอบมากนะครับ แต่ต้องบอกว่า growth capital เนี่ยเวลาลงทุนเนี่ยก็จะลงแค่เป็น minority เป็นสัดส่วนน้อยนะครับ คุณต้องให้เจ้าของเดิมถืออยู่ค่อนข้างเยอะ นะครับ แต่ความเสี่ยงมันน้อยลงมาก การช่วงที่ขยายสาขา การช่วงที่เขา กำลัง expand รู้แล้วล่ะของชิ้นนี้ขายได้เนี่ย แล้วขยายกำลังการผลิต ช่วงนี้เป็นช่วงที่เสี่ยงค่อนข้างน้อย อีกช่วงหนึ่งคือช่วง buyout ช่วงที่ consolidate จำเป็นต้องถือเป็น majority ถือเกิน 50%คุณถือมาเพื่ออะไรเพื่อที่จะมีโหวตที่จะซื้อบริษัทอื่นเข้ามาแทน ขายบางส่วนของบริษัทที่ไม่ทำกำไรที่สูงออกไปนะครับ ช่วงนี้คือช่วงของ buyout นะครับซึ่งจะบอกว่า buyout จริง ๆ แล้วทำกำไรได้ดีมากนะครับ เพราะอะไรการที่คุณสามารถซื้อคู่แข่งมาแล้วจับ merge มันมี pricing power ที่เกิดขึ้น หรือซื้อ supplier เข้ามา มันมี pricing power ที่เกิดขึ้นจากการที่การทำ buyout ต่างๆ special situation จริง ๆ แล้วหลายครั้งหลายหนเนี่ยผมเห็นกำไรที่สูงที่สุดจะอยู่ทาง special situation จับบริษัทที่มีปัญหามาแยกชิ้นแล้วขาย แต่มันเป็น market ที่สำหรับ specialist จริง ๆ นะครับที่สามารถทำพวกนี้ได้ ทีนี้ถามว่า KBank Private Banking จะสนใจตรงไหน ตั้งแต่ปลายของ Venture Capital ไล่มาถึง Special Situation แล้วเราจะ exit มันยังไงล่ะ exit IPO ก็ได้ครับ IPO เป็นหนึ่งวิธีในการขายของพวกนี้นะครับออก เราสามารถที่จะขายให้คนอื่น บริษัทที่ใหญ่กว่าบริษัทที่อยู่ในตลาดแล้วทำไมต้องเข้า IPO ถ้าคุณสามารถขายให้เขาได้ ผมไม่ได้ fell in love ผมไม่ได้ต้องการที่จะอยู่กับมันตลอดกาลใช่ไหมผมต้องการได้ financial return จากตรงนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยขายให้บริษัทที่อยู่ในตลาด ถ้าเราเป็นบริษัทที่มี growth สูง โตเร็วๆ บริษัทที่อยู่ในตลาดอยากได้ PE เอาไป boost PE ตัวเองอยู่แล้วนะครับ ก็ขายให้เขาไป ขายแยกชิ้นนะครับ หรือขาย buy ให้ในลักษณะเป็น buy out ก็ขายจับจับมันมาแล้วก็ consolidate แล้วค่อยเอาเข้าตลาดก็ได้นะครับ ขายให้คนอื่นก็ได้ หรือขายให้ PE มือสองเจ้าอื่นก็ได้เหมือนกัน เขาอาจจะเอาไปปั้นอีกหลาย ๆ ปีก่อนที่จะเข้าตลาดนะครับ ทีนี้มาพูดถึงโอกาสใน private equity จริง ๆ แล้วถ้าเกิดมองไปในห้องนี้ก็ผมเชื่อว่าหลายคนเนี่ยก็ยังอยู่กันนอกตลาด แล้วบริษัทส่วนใหญ่ก็อยู่ในนอกตลาด เพราะฉะนั้น opportunity โอกาสในการลงทุน opportunity set ที่การลงทุนเนี่ยนอกตลาดมันมีเยอะกว่าในตลาดเยอะนะครับ 87 บริษัท 87%ของบริษัทที่มีกำไรมากกว่า100 ล้านเหรียญในสหรัฐเนี่ยอยู่นอกตลาดทั้งนั้นนะครับ เกือบ20,000กว่า20,000 30,000 บริษัทที่อยู่นอกตลาดเนี่ยมีกำไรมากกว่า100 ล้านเหรียญนะครับ ทีนี้พูดถึงว่าถ้าเราสนใจในการลงทุน private equity แล้วเราทำยังไงได้บ้าง อย่างหนึ่งก็คือบริษัทที่อยู่นอกตลาดของลูกค้าทั้งหลายเนี่ยก็ถือว่าเป็น private equity คุณลงทุนเอง เข้าไป run ธุรกิจเอง ก็จะเข้าใจว่ามันเหนื่อยแค่ไหนในการ run ธุรกิจธุรกิจหนึ่งให้มัน successful นะครับ เราไปจ้างคนมาบริหาร ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งนะครับ เราเป็นแค่ผู้ถือหุ้นคนหนึ่ง ไปจ้างคนมาบริหารนั่งเป็นบอร์ดนะครับ จ้าง private equity fund หรือไปร่วมกับ private equity fund ที่เขาบริหารกองอยู่แล้ว แล้วเราไปทำ co-investment ร่วมกับเขาก็เป็นอีกวิธีหนึ่งนะครับ การไปซื้อ primary คือตลาดแรกของ private equity fund ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งนะครับ ก็อย่างที่ว่าครับ ซื้อ primary market ก็จะมี 10บวก2 12บวก2ล่าสุดที่ผมเห็น 12บวก3นะฮะวันนี้ก็มีบางรายที่เขาขายกันอยู่ 12บวก3 15 ปีเลยนะครับ ใน primary fund ถามว่า primary fund เนี่ยกระจายความเสี่ยงยังไง กระจายประมาณ 10-20 บริษัท สูงสุดเขากระจายได้แค่นั้น แล้ววันนี้เราเห็น primary fund ที่ใหญ่ ๆ อย่างชื่อที่เมื่อกี้คุณเจรัตน์ได้พูดถึงเนี่ยไซส์ที่เขา raise กันทีเขา raise กัน 3 billion 10 billion US dollar เขา raise กันเป็น billions เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาไม่มานั่งดูดีลเล็กๆ 5 ล้าน 10 ล้าน 20 ล้านเหรียญนะครับเขาต้องการดีลใหญ่ ๆ เท่านั้นที่จะเข้าไปอยู่ในกอง นี่คือข้อเสียของ PE แต่ข้อดีของ primary PE fund ก็มีเยอะนะครับ จริง ๆ แล้ว return เขาสูงมาก return ที่ผมเห็นเคยเห็นเนี่ย3เท่า 4 เท่าก็มีนะครับ ทีนี้แบบที่ 2 คือ secondary PE fund ก็คือเราไปขอซื้อ private equity มือสองนะข้อดีที่สุดของการซื้อ private equity มือสองคือเรารู้อยู่แล้วว่าเขาลงอะไร เราเห็นเหมือนกับเราไปเดินซูเปอร์มาร์เก็ตแล้วเราเห็นพวงองุ่นนะครับ เราก็เลือกพวงองุ่นมา มาดูบางลูกเน่า บางลูกไม่เน่าแล้วเราถึงจะรู้ว่าราคาพวงองุ่นเนี้ยควรจะเป็นเท่าไหร่ บางทีเนี่ยทาง Lombard Odier ก็ดึงองุ่นที่เน่าออก แล้วบอกว่าผมแค่ขอซื้อตัวที่ดีๆอยู่ ผมให้ valuation เท่านี้ คุณจะซื้อไหม คนที่ได้มาจริง ๆ แล้วเวลาซื้อที่ปีที่ 7 ปีที่ 8 ของ private equity เนี่ย คนเก่าอาจจะมี NAV ที่ขึ้นไป 3 เท่าแล้วนะครับ ลง 10 บาทได้ 30 นะครับ แต่เราเวลาไปขอซื้อกลางคันเนี่ยเขาอาจจะยอมขายที่ 27 26 แทนที่จะเป็น 30 คือ 2.7 2.8 เท่า ซึ่งตัวนี้เป็นหนึ่งใน performance ที่ทำให้กองแรก perform ดีนะครับ เราโฟกัสที่ดีลเล็กหน่อยนะครับ ขอซื้อ at discount นะครับ คนที่ขายก็อยากจะออกเขาได้มาแล้ว 3 เท่า ถูกไหมครับ ก็เป็นอะไรที่ผมมองว่า เออ มันก็ fit strategy ของเรา เราถึงเน้นในการออก secondary market นะครับ ในการซื้อของใน secondary market นะครับ ทีนี้ในโครงสร้างการลงทุนเนี่ย วันนี้โครงสร้างการลงทุนที่เราทำเนี่ยเราไปตั้งกองไว้ที่ลักเซมเบิร์ก นะครับ ซึ่งเป็นกองที่Lombard Odier บริหารอยู่นะครับแล้วเราเอากองไทย KGPE 22B เนี่ย เข้าไปถือกองที่ลักเซมเบิร์ก นะครับกองนี้ทำให้ KBank Private Banking เท่านั้น นะครับทำให้ลูกค้า KBank Private Banking เท่านั้น แล้วก็ หลังจากนั้นในกองนี้ก็จะเข้าไปลงทุนบริษัทที่อยู่ทั่วโลกนะครับ โดยนักลงทุนไทยก็จะ feed เข้าไปที่กองทุนไทยนะครับ นี่คือ structure ง่ายๆที่เราทำอยู่ณปัจจุบันนะครับ เวลาเราลงทุนกอง private equity ลักษณะนี้เนี่ย มันใช้เวลาค่อนข้างยาวนะครับ7ปี ในอายุกองทั้งหมด แต่ผมจะบอกอย่างนี้ ไม่ใช่ว่าเงินจะไม่ไหลกลับมาในระหว่างทางไม่ได้นะครับ เราจะใช้ 4 ปีในการลงทุน นะ4ปีในการลงทุน เก็บของในช่วงที่มันเกิด crisis นี่แหละ ในช่วงที่มันมี recession นี่แหละ เป็นช่วงเวลาที่เราพยายามจะเก็บของ จริง ๆ เป็นเหตุผลที่มัน ต้องขยายไปที่ 7 ปีนะผมดีเบตเรื่องนี้กับทาง Lombard Odier หลายรอบนะครับว่า ผมอยากให้มันเหมือนกับกองแรกคือ 5 ปี แต่ด้วยความที่ว่าเราดูกันแล้วว่า โอกาสที่มันจะเกิด crisis ก็มีสูง แล้วโอกาสที่จะเก็บของใจเย็นๆในการเก็บของเนี่ยมันสำคัญมากนะครับ ทาง Lombard Odier เขาถึงขอว่าขอเป็น 7 ปีเหอะ ถ้าเขาหาของดีๆ ได้เร็ว เขาจะจบ investment period เร็วเอง นะครับ แต่เขาขอ option ในการที่จะขยายไปถึง 4 ปี นะครับ แล้วก็หลังจากนั้นจะเป็น harvesting period หรือว่า divestment period คือเราเอาบริษัทเหล่านั้นขาย ในระยะเวลา 7 ปีถ้าย้อนมองย้อนกลับไปเนี่ย มันจะมีช่วงตลาดแย่ๆ อย่างเช่นช่วงนี้ แล้วก็จะมีช่วงตลาดที่มันบูมนะครับ simple concept ของ private equity คือ buy low sell high แล้วปกติลูกค้าส่วนใหญ่เนี่ย buy low เป็น sell high exit เนี่ย ไม่ค่อยทำไม่ค่อยได้ นะ อันเนี้ยหน้าที่ของผู้จัดการกองทุนคือ buy low sell high แล้วสิ่งที่สำคัญคือเราผูกขา fund manager ด้วย performance fee คือเขาต้อง buy ให้ต่ำที่สุด ขายให้สูงที่สุด เขาถึงสามารถแชร์หรือแบ่งส่วนกำไรได้นะครับ เขาจะแบ่งส่วนกำไร 12.5%ถ้าเขา ทำกำไรให้ กองนี้เกิน 8%นะครับ